ตั้งนะโมแล้วหันหน้าไปทางสงฆ์เด้อ
พวกเรายกจิตยกใจ เข้าสู่วัตถุทานมี ผ้าไตรจีวรเป็นต้น เพื่อน้อม ถวายแก่คณะสงฆ์ เพื่อเป็นประโยชน์อันสูงสุด อย่าน้อมจิตน้อมใจถวายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือพระรูปใดรูปหนึ่ง ให้ยกจิตยกใจถวายแก่คณะสงฆ์ทุกรูปผู้อยู่จำพรรษา ต้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ต่อไป ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะการังกะโรมาเส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อ อิมัง พันเต สะปริวารัง กฐินะจีวระทุสัง
อาทินะจีวระทุสะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามา
โนชยา
สาธุโนปันเต
ทุโนปันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
ทินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
ปฏิคเหตวา อัมหากัง
อัมหากังเจวะ
ทีครตัง
เฮ้ยอัมหากังเจวะดูดีนะ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
ทีครตัง
ภรัต
หิตายา
อิตา
สุขายา
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จง
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริว
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เกิดขึ้นด้วยทานนี้ ให้แก่ปิยชนที่รักทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย อุทิศให้แก่ พ่อชูศักดิ์ แม่เพ็งสุขวิภาส พ่อชูศิลป์สุขวิภาส พ่อซอม แม่เฮียงเนยแซ่ตั้ง และขอ บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพระปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัย
ให้ข้าพเจ้า
ข้า
ได้เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญา
บรรลุฌานสมาบัติ
บรรลุฌานสมา
ผลสมาบัติ
ผลสมา
นิโรธสมาบัติ
นิโรธสมา
วิชชาสาม
วิชาสาม
ปฏิสัมภิทาญาณสี่
สัมภิยาญาณสี่
อภิญญาหก
ปัญญา
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
บรรลุมรรคผล
ในอนาคตกาล
อนาคต
อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิ
อันไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิด
ด นิพพานะ
นิพพา
ปัจจโยโหตุ
โหตุ
สาธุ
พุทธศาสนา อ้าวญาติโยมทั้งหลายถวายผ้าซะก่อนเด้อ อันนี้ถวายสงฆ์ไม่ได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่งเด้อส่วนปัจจัยเอาไว้ทีหลัง อ้าว ยกเข้ามาผ้าเด้อ ถวายรูปใดก็ได้ทั้งหมดนั่นเด้อ อ้าวผู้ใดไม่ผ้าไตรก็มาถวายเด้อ ถวายผ้าไตรซะก่อนนะยกเข้ามาโยมแม่ ไม่ได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่งเด้อ เอาสาธุพร้อมกันแรกๆเขาก่อนสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ อ้าวใครมีผ้าไตรเอามาถวายสุดท้ายค่อยสาธุพร้อมกันเด้อ อธิษฐานจิตของใครของมันก่อนเด้อเวลาถวายก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุนะ <laughs> ไม่รีบหรอกเนอะเวลายังหลายอยู่ <coughs> ถวายรูปใดก็ได้ถวายเป็นสงฆ์ เจาะจงไม่ได้ ถ้าผู้ถวายเจาะจงสงฆ์หมดสิทธิ์เลย <laughs> อ้าวทำใจให้เบิกบานเด้อ ทำใจให้เย็นเย็น โอ้ถ่ายรูปไว้ให้ชาวโลกคนนี้เห็นเด้อ เธอทุกฝ่าย อ้าวสาธุสาธุ โอ้คุณหนูกะเก่งเว้ยเอาถวายเลยล่ะ <laughs> เอาคำว่าโลดปูนทั้งหันว่างๆอยู่โยมแม่ ทั้งปูนว่างๆอยู่ ถวายได้เบิดทุกรูปทุกรูปโลด อันนี้พระนวัดสังฆทานโดยแท้ เจาะจงไม่ได้ เนาะ อ้าวใกล้สิเบิดแล้วบ่เอาปูบน ฮะ เจ๊ เอาตัวแทนบัตรเก่าไว้ ไว้แม่ ไว้แม่ลูกแม่ เอาให้พระแม่นนี่แหละเว้ยเป็นตัวแทนลงไปทั้งลุมคนละ อ้าวเตรียมสาธุพร้อมกันดังๆเด้อ หนึ่งสองทุกไตนะนี่นะหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอา อ้าว ผ้าทั้งหลังนี่ก็แม่นเบิดเด้อของกฐินเบิดเพิ่นที่เอาไตใด ถวายเบิดแล้ว บัดนี้นั่งฟังแต่เฮาเอานิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กฐินทาน กับผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพ่อเอกชัยแม่น้อมจิต จังตระกูล พร้อมลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคน พระเดชพระคุณพระครูภาวนาหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ พระครูสิริปัญญาวิชัยคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์ คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดศรีบุญเรือง บ้านหาดแพงตำบลหาดแพงอำเภอศรีสงคราม พระมหาธนศักดิ์มหาปุญโญ อุบาสกอุบาสิกา วัดป่าคำเม็ก อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ญาติพี่น้องสาธุชนชาวบ้านปฏิรูปทุกคน ชาวบ้านป่ากูน ชาวบ้านปากอูนอำเภอศรีสงคราม และสาธุชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสในพุทธศาสนา ได้น้อมนำมาถวาย แด่ภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐกาถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุสงฆ์ รูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทารกิจนี้ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สันทสัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
อ้าวพวกเราเข้าใจแล้วนะ คณะสงฆ์วัดบ้านปฏิรูปยกให้พระครูวิจิตรสุตาธิคุณเป็นผู้กรานกฐินแทนสงฆ์ทุกรูปเราทราบอย่างนี้แล้วก็ดีใจด้วยก็สาธุพร้อมกันดังๆเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ เอา ผ่าออกจากทั้งหนานี่นู้นละ ไปบริการเจ้าน้อยละ อ้าวบัดนี้ ต้น ปัจจัยบัดนี้เด้อ บางยานั่นกฐิน อ้าวลูกบัดนี้ถวายรูปใดก็ได้เด้อทั้งหนาหัน ในเบิด อ้าวตั้งจิตตั้งใจ อ้าวสาธุพร้อมกันก่อนครั้งหนึ่งเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ อ้าวบัดนี้ถวายโลดบัดนี้เด้อ คณะกรรมการเฮามาเบิ่งเด้อ คณะกรรมการเฮา วัดบ้านปฏิรูปเด้อ อ้าว <laughs> โอ้ยต้นกฐิน มาถ่ายรูปอยู่ทั้งเทิงนี่แน่ก็ดีเด้อทั้งกลางๆงามดีอีหลีแล้วนี่ อันนี้พระนนว่าสายทานศรัทธา หลั่งมาเอง เหมือนน้ำฝนชลธาตกลงมาสู่พื้นพระสุธา สายทานศรัทธาของทุกๆฝ่าย ก็เหมือนกันเด้อ เพราะฉะนั้นเอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนมีส่วน แห่งบุญทั้งหมดเด้อ โอ้แต่ละต้นก็งามเนาะ <laughs> อ้าว สาธุสาธุ อ้าวคณะกรรมการเราไปนับโหลดเด้อ อ้าวจะนับมองไหนก็นับโหลด ให้ได้ประกาศยอดเด้อคือถ้าบอเมื่อวานนี้ <laughs> อ้าวใกล้แล้วเนาะ อ้าวยกเข้ามา ยกเข้ามา ถวาย สงฆ์อันนี้ว่าได้ถวายเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง ปัจจัยก็ถวายสงฆ์ผ้าก็ถวายสงฆ์ เด้อ <coughs> อ้าว อ้าว อ้าวเบิดหรือยัง อ้าวแม่ชีเฮามานั่งทบดหันเบิ่งดูหันแม่ชีหันมา เอายกต้นไปให้แม่ชีเป็นผู้ถวาย เนาะ อ้าวลุกออกมาลุกออกมา ถวายบัตรสุดท้ายซะ อ้าวแม่ชีก็โอ้ยบุญหลายแม่ชีก็ดี เนาะ อ้าวสาธุพร้อมกันสุดท้ายเด้อหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโย โห ตุ อันนี้ทุกต้นนะนี่สาธุบัดสุดท้ายนี่ <laughs> เด้อ ยกเอาหลายๆ